หนึ่ง สอง สาม ว้าว ป้า กุ้งกะหลาย มาถืกสองโตพุ้นนะ หมานแท้
ถืกสามเอา
สำบายดีทุกคน พ้อกันยามเช้าๆ บรรยากาศดี อยู่กลางทุ่งนา มื้อนี้เฮาสิไปยามลอบ ใส่ไว้แต่ตอนแลงวานนี้เนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิหมานหรือบ่ ไป มาไวๆ มาไวๆ พาอีเม็กไปหาหนูก่อน ข้าวกำลังเขียว มันสิมานนะบ่นี่ ข้าวยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มมา มาแวะยามเบ็ดนกเป็ดก่อนเนาะพี่น้อง ว้าว ถืกสองโตพุ้นนะ น้ำความหลายนี่กะ นกเป็ด นกเป็ดพี่น้อง ปูมากางอันเบ็ดไว้เนาะ โอ้ หมานเด้อ เขาฮ้องเบ็ดอีหยังเกาะ บ่ ฮะ
เบ็ดอากาศ
เบ็ดอากาศ ถืกสองโตพุ้นนะ หมานแท้
ถืกสาม เอามันเลิกหลุดตัวหนึ่ง
แม่นบ่ โอ้ มันบินแล้ว มันบินแล้วมันมาต่ำเลยนี่ นกเป็ด นกเป็ด มันคือเป็ดนี่เลยนี่ แต่พ่อเขาฮ้องนกเป็ดเนาะ โอ้ แค่แม่นทำมา เฮ้ย เมื่อย หายใจบ่ทัน ย่างผู้บ่าวผู้บ่าวลุยน้ำมา แค่แม่นทำมาบ่ทันนี่คนเอาได้นี่ เพราะว่าเขาเจ้ามาจกกะปูอยู่แถวนี้ค่ะ แถวน้ำขึ้นมาใหม่นี่ บ่อนนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะ เขาไว้เฮ็ดนาปี เอาแล้วแม่ตัวนี้ ตัวนี้คือติดคักแท้ได้สิเอาได้ มันบินมาผ่านแล้วมันก็เกาะ กาบ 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 คือเป็ดน้อยหั้นนะ
โอ้ย เพื่อนใส่เมื่อวานไปเลย
ปลดได้บ่ เอามือให้อีแม่ตัวหนึ่งบ่ เอามือฝากแม่ใหญ่มอนตัวหนึ่ง มันเลี้ยงได้บ่เนี่ย <laughs> นกเป็ดป่า นกป่า เป็ดป่าเนาะของ มันบินน่ะสูงๆ ได้ กาบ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 ไป
เอาถือ
ฮะ
ถือนี่เขาจะปลดมัน
บ่ว่าสิถ่ายรูปให้นี่ โชว์ โชว์ ไปยืนใกล้ๆ นะ ปิ้นนี่โผล่ไปหากันบ่แก๊บเจ๊ ได้ละ ปิดปีกแล้ว เสียงมันคือห้องนั่นนี่ ห้องนี้คือนก ป้ามันคือเนียนแท้ เดี๋ยวสิเอามันได้ อุ้ย เบ็ดใหญ่เนาะ เบิ่งหมากเบ็ดแน่ จับบ่ได้เบิ่งหมากเบ็ดเด้อ นี่บ่เห็น นี่หมากเบ็ดที่ได้แหละ นี่หมากเบ็ด บ่เห็นอยู่กันนี่ มืด แม็กแม็กแม็กได้บ่หนู คนมันหมานหนนะ บ่ได้ขี้โม้จักดี้ เว้าความจริงเลยทีเดียวเชียว อุ๊ยตีนชี้ฟ้า ท่านปล่อยนี่บินไปวะนี่
อืม
เฮ้ามันคือต่ำๆหนึ่งเนาะมามันคือถึกมันบินต่ำเนาะ <coughs> เส้นหนึ่งใส่จักอันนี่โอ้ยาวจนสุด
แล้วเราหยักไปเดียวนึง
นี่บ่
มันยังหยักบ่สุดเถอะ
เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง
เสียอะไร
เสียแล้ว เฮ้พี่น้อง ได้สองตัว กาบกาบกาบบ่แม่นมันบ่ฮ้องกาบกาบ นี่ตีนมัน คือกันกับเป็ดอ่อยตอยเลย
โอ้หมูมันบินอยู่เทิง
นี่ คือคักคือแน่ ข้อยบ่เคยเห็นแล้วแต่กินนกเป็ดนกเป็ดมันเป็นอะไร เราก็เคยเห็น เป็นแนวนี้นี่เอง สีมันออกสีน้ำตาล แดงๆ ไปพี่น้องวันนี้เราก็สิไปหายามรอบต่อ ได้แล้วนกเป็ดสองตัว ดีใจบ่มาเห็นสองตัว
อืม
<laughs> ยิ้มเปื่อย
ตัวที่สามมันหลุดไปซ้ำฮะ
ๆสงสัยมันถึกสามตัว นี่บอนเบ็ดคลองนี่มันหลุดไปแล้วนี่ เบ็ดหยองแยงนี่ฮะแค่มันก็ได้โอ้หมานเลยสามตัว
โกะบ่
นี่ก็หมานแล้วเนาะ <laughs> น้ำไหลลง <laughs> กูไปเลยบ่ฮะ
อืม
โอ้ยถึกอยู่บ่
เด็กตู่
ตาย โอ้ย
มีบ่
มีอยู่ หากบ่เอาก็ยะมันน้อยเอาบ่
อืมบ่
ถอกกันเลย
มันเริ่มไปห้องผู้หลังถอกบัดเดียวก็ได้ ไป
บ่หมานหลังนี่ฮะ มาสิถือเอาดอง แต่ว่าเขากระมานนกเป็ดเด้ ยังมะ ใช่ ฮะ เอ้ย ปลาไหล งูมะ ปลาไหลไง
ใช่
ปลาไหลไงพี่น้อง อ้าวปลาตัวใหญ่อีหลี ปลาเอี้ยนใหญ่เอี้ยนใหญ่
กุ้งก็ได้อยู่บ่
ได้กุ้งมีอยู่
เออมัน
โอ้ตัวใหญ่ เออใหญ่แห้งเดือกกับตื้ม ไปเราจึงถอกเบิ่ง
ไป
ไปเบิ่งตัวนั้นต่อ ป้าวันนี้ปลาไหลมันถึงไปบ่เอ้า ปลาถึงทางอยู่บ่นี่
อืม
ปลาตัวใหญ่ค่ะ ดูสิเลย
นั่นแหละ
ใช่
ตัวหน้านะ
เออ มานี่ก่อน ปลาเฉพาะเขาจังบ่เห็น อู้
จะแวว
สองสามตัว
มันเป็นอะไรวะ
คนมันบ่มา
เบิ่งผาไงมันเบิ่งผาไงมัน
ติ้ว บ่หมานหลังเลย
ไป
มาแล้วจังถอกมาเดียวเนาะ
อืม
ถอกโคมกันแล้วมันก็ได้หลายแหละ มันสิหมานอยู่บ่เนาะ โอ้กุ้งกุ้ง
ถึงว่า
เด็กกุ้ง กุ้งล้วนๆพี่น้อง
มาถอกพี่มาถอกพี่
ฮะ
มาถอกพี่
ยามเบอร์สองหลังก่อน มา มานี่เยอะตัวนี้ก็ได้ โอ้ยตัวนี้น้อยเดียว
อืม
ถอกตัวมาหลายก่อน
ล่างคุก่อน
บอกขึ้นถอกมันเป็นแปลนวะ
ทองนี้แล้ว
โอ้ เบิ่ง ได้กุ้งค่ะได้กุ้ง นี่บอกนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งคู่ไป เบิดเท่านี้บ่ มื้อนั้นเขาใส่ได้คำได้หลาย พอดีบ่ สองหลังใกล้กัน โอ้ย คือบ่หมานแท้ว่ารอบนี้ โอ้ กุ้งตัวใหญ่เลย ฮ่าฮ่าพี่น้อง นี่ มีแต่กุ้งเลยเนาะบ่มีฮอดปลา อยู่ใส่ อู้ บ่มี ก็มีตัวนี้ อู้ บ่มี
มีโต
เออ
กุ้งมาเลยซะ
ปลาสองสามตัว
กุ้งมาเลย กุ้งมาเลย บ่ใส่
เอ๊ะ ว่ามันอยู่ทางพีไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ บ่หมานเลยตัวนี้ ไป ยามบ่อนไหม ถอกตัวนี้ก่อน ไม้คัดมันนี่ เอาไว้คือเก่าบ่ มาเบิ่ง มันสิได้หลายบ่ มีแต่หอย <laughs> โอ้ ลง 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 เอากระปูผัดอยู่พี่
หน้ามัน
พี่มาใกล้ๆ ใกล้ๆ มาใกล้ๆ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ปลากุ้งกะหลาย ปลา โอ้ นี่นี่ เหลืองอมเติ้ง เหนียวเหนียว ตัวนี้ หมานเอียนกับพ่อแหละ กับหมานเอียนกับอย่างก็นกเป็ด เบิดแล้ว โอ้ โอ้ ไปแล้ว เปลี่ยนกันยามเด้อบัดนี้
ถอกเอาเด้อ
จะสิไปเอาหยัง
กูเบ็ดก่อน
กูเบ็ด
โอ้ เบ็ดขนาดนี้สิ
ถอกดู ถอกก่อน กระป๋องกระแป๋งมาแต่ใส่เบ็ดบัดนี้ เอียนก็เอาใส่คลองเรียบร้อยยันไปเนาะ โอ้ พอได้ตื่มกัน ส่วนหลายสิมีแต่กุ้งแหละนะ กุ้งหลายๆ เออ ได้พอป่นแล้วเด้อ นี่พอหมกเลย มาอยู่ ไปเมือพี่น้องบัดนี้ หาบเมือ เฮาบ่ได้ใส่ต่อเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงมายามแล้ว เฮาสิเมือบ้านแล้ว เฮาจักหลังก็รอบเฮาจักหลัง เข้าหลัง 10 หลัง หมานนกเป็ดพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องได้ทั้งกุ้งได้ทั้งเอี้ยนและก็ได้นกเป็ด2โตว โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แน่นขอจบส่ำนี้เด้อจังใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าสำบายดีเด้อ